สวัสดีครับ แปงช่อง plearn นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราอยู่กับไม้ตัวนี้ครับ Yonex Astrox 88S Pro Gen 3 นะครับ สำหรับไม้ตัวนี้ก็เป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วนะที่ตัว Gen 2 ได้ออกมา เวลาผ่านไปเร็วมาก ถ้าผมไม่ไปคลิกย้อนดูคลิปที่เคยลงแล้วก็ไม่ไปดูวันผลิตอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้เลยนะว่าผ่านมาแล้วถึง 3 ปีนะสำหรับการออกมาของตัวนี้เนี่ย Yonex ก็ได้ refresh ได้ปรับเปลี่ยนหลายอย่าง แล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะถอดแบบเดิมของตัว Gen 2 ออกไปเลยนะฮะ แทนที่ด้วยเจ้าตัวนี้นี่แหละ ที่เป็นตัวรุ่นล่าสุดที่เราจะได้ใช้งานในเร็วๆนี้นะฮะ หลังจากที่ได้ไม้ตัวนี้มาก็ เอาไปตีเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าเท่าที่รู้นะครับ แล้วก็เล่าเท่าที่รู้สึกนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบวิดีโอที่เรารีบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังนั่นแหละ ก็มันเป็นไม้ที่ทำให้เรานึกถึงตัว 88S Gen แรกนะฮะ ตัวแรกเลยที่เป็นหัวเขียวแล้วก็ก้านแดงนะฮะ มันความแตกต่างเนี่ยพอได้ใช้ไม้ตัวนี้แล้ว ผมอยากจะบอกว่าผมชอบมากกว่าตัว Gen 2 มาก แล้วก็เป็นไม้ที่ให้ความรู้สึกว่า นี่แหละ 88S ที่ควรจะเป็นนะครับ มันเป็นไม้ที่ เราคิดถึงแหละ พอไอตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว Gen แรกของเขา feel ของไม้ตัวนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนตัว Gen 2 เลย จะเป็นเหมือน Gen แรก ทั้งเกมบุกเกมรับเกม วางอะไรแบบเนี้ย มันเป็นไม้ที่ตีได้ง่าย แล้วก็สามารถหวังผลกับลูกที่เราจะตีออกไปได้ Yonex เขาบอกว่าไม้ตัวเนี้ยมันเอาไว้สำหรับผู้เล่นที่แบบอยู่เกมหน้านะฮะ แต่ว่าพอไปเล่นเราอยู่ข้างหลังก็ไม่มีปัญหานะฮะ ตบได้ดีนะครับ เป็นไม้ที่ ไม่ได้ด้อยเรื่องเกมบุกเหมือนตัว Gen 2 เลยนะครับ ใครที่ลังเลว่า ตัวนี้เนี่ยพอซื้อมาแล้วมันจะเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเลยครับ Yonex ปรับใหม่หมดเลย แล้วก็ไอ้ตาไก่ ตัวใหญ่ๆนะเอาออกไปแล้วนะครับ ก็เหลือเป็นแบบว่า คือเขาทำไม้ให้มันเป็นไม้ที่ธรรมดาที่สุดที่จะทำได้แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในตัวนี้เนี่ยซึ่งผมว่า work ว่ะ เดี๋ยวขอไปใช้กันอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็รีวิวเต็มๆจะมานะครับสำหรับวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะใครที่ลังเลตัดสินใจได้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าคุณชอบ 88S ตัวแรกนะครับ ไม่ต้องไปหา 88 ตัวแรกแล้วเนี่ย ตัวนี้มาแทนได้เลยนะฮะ feel โอเค feel ให้เราแบบว่าใช่เลยนะครับ ก็ขอไปตีอีกสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ ก่อนที่รีวิวเต็มๆจะมานะครับ สวัสดีครับ พูดถึงความนุ่มของก้านเนี่ย เกือบลืมไปนะฮะ ฟังกันต่ออีกสักหน่อยนะครับ ไม้ตัวเนี้ย ผมว่าเป็นไม้ที่ก้านค่อนข้างจะนุ่มมากๆ ตีแล้วก็ รู้สึกดี ถึงแม้มันจะไม่ได้เท่ากับแบรนด์อื่นๆนะครับ แต่ถ้าเทียบใน ไม้ Yonex ที่ออกมาหลายๆรุ่นช่วงหลังๆเนี่ย ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นพัฒนาทางด้าน feeling เรื่องก้านนะฮะ ตัวนี้ feeling ดีนะครับ เวลาตีลูกหนักๆลูกตบเนี่ย แรงสะเทือนมันส่งมา ถ้าแรงสะเทือนมากสุดคือ 10 คะแนน ตัวเนี้ยน่าจะประมาณ 1-2 นะฮะ เป็นไม้ที่สะเทือนกลับมาน้อยมาก ตอนนี้นั่งอัดคลิปอยู่ก็ไม่มีอาการรู้สึกว่าเจ็บหัวไหล่นะฮะ ทีแรกก็คิดว่าไม่ได้ตีไม้สาย power นาน พอกลับไปตีเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บไหม แต่ไม้ตัวนี้สอบผ่านเรื่องพวกนี้นะฮะ ไม่มีอาการเจ็บเลย แรงสะเทือนน้อยมาก แล้วก็เป็น feeling ก้านที่นุ่มดี